ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนะครับ ก็ได้มีโอกาสในการทำคลิปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ระหว่างที่ว่า ผู้ติดตามหรือว่า FC ทุกท่านนะครับ ที่จะรอให้ผมทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ มอไซค์นะครับ อาการนะครับ เพื่อนๆที่ใครที่ได้ดูคลิปที่ว่าผมได้ พาเปลี่ยน ถ่านของไดสตาร์ทของสกู๊ปปี่ไอนะครับ วันนี้ก็มาทำอีกรอบนะครับ เนื่องด้วย ผมได้เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ ถ่านยังปกติแต่ทุ่นมันเสียนะครับ มันก็คงจะแบบ อายุมันก็คงจะนานแล้วเลยครับ ก็วันนี้ก็เลยได้ซื้อไดตัวใหม่มาใส่เลยนะครับ อาการก็แบบนี้นะครับ พอจะสตาร์ทแล้วก็มีเสียง แป๊กแป๊กแป๊กนะครับ เสียง delay ทำงานนะครับ เสียงแป๊กแป๊กแป๊กนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาถอดเปลี่ยนไดเลยนะครับ ผมก็ได้ซื้อไดมาแล้ว ถ้าถามว่า ซื้อไดใหม่กับไปซื้อทุ่นมาเนี่ย ซื้อตัวใหม่มาดีกว่านะครับ ก็ราคาไม่กี่บาทนะครับ เนี่ย ผมก็ได้ทำการ test ไดแล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ต้องไปถอดกาบหรือว่าถอดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเปลี่ยนขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมาถอดตัวกรองตัวนี้นะครับ ตัวกรองตัวนี้จะมีน็อตเบอร์8ยึด ไอตัวนี้มันหายไป <laughs> เดี๋ยวผมต้องหามาใส่ใหม่นะครับ มันจะมี2ตัวนะครับ ตัวด้านล่าง1 2นะครับเดี๋ยวถอดฝั่งนี้นะครับ เบอร์8ถอดแค่เฉพาะกรองออกก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปรื้อเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะบานปลาย ลืมบอกถ้าเกิดรถของเพื่อนๆอาการท่านใดที่แบบ เนี่ยเป็นลักษณะของผมนะครับ มันจะมีขั้นตอนวิธีเช็คตั้งแต่ตอน ทุ่นจะพังหรือว่าแค่เฉพาะตัวถ่านนะครับ แต่นี้ได้ทำการเปลี่ยนถ่านไปแล้ว ใส่ไปขับได้อยู่ประมาณ2อาทิตย์ สตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ ก็ได้มาเช็คไดแล้วถอดไดออกมาเช็คแล้วก็เงียบนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมาปุ๊บแล้วก็มาเช็คพร้อมๆกันกับตัวใหม่และตัวเก่านะครับ พอถอดน็อตฝั่งนี้เสร็จทุกคนเห็นสายเนี่ยถอดออกมาเลยครับ สายอากาศนะครับ แล้วก็ดึงออกเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาออกฝั่งนู้นนะครับ นี่ นี่นะครับค่อยโยกก็ได้นะครับนี่ออกมาแล้วนะครับ ตัวกรองเดี๋ยวให้ ช่างภาพช่างวิดีโอถ่ายจับเดี๋ยวมาอยู่ฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะถอดนี่ เห็นไหม นี่นะครับจะมีเบอร์8นะครับ เบอร์8แล้วก็ตัวสายไฟเข้าเป็นไขควงนะครับ เป็นตัวแฉกเบอร์8 1 2ครับอยู่ด้านใน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอด ฝั่งนี้ก่อน นี่นะครับแล้วก็ มาดึงเอา ลูกยางตัวนี้ออกนะครับลูกยางครอบ นี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะทำการ มันจะเป็นน็อต หัวแฉกนะครับไขควงแฉกเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอด โอเค ถอดไขควงแฉกตัวนี้ออกแล้วนะครับให้เพื่อนๆรวบสายไฟตรงนี้มานะครับเพื่อจะให้เห็น เบอร์8ตัวนี้นะครับนี่เบอร์8อีกฝั่งหนึ่งนะ เนี่ยหาคล้องกันอะไรก็ได้นะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ขันสะดวกนะครับก็เบอร์8ขันนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ข้างในตรงนี้ครับมีแค่2ตัวนะครับมีตัวนี้นี่มีแค่ตัวที่ผมชี้นะครับนี่ตัวนี้ กับตัวตรงนี้นะครับนี่ เป็นวิธีถอดที่ง่ายนะครับไม่ต้องไปรื้อเยอะนะครับ รื้อมากรื้อมาตอนประกอบน็อตไม่ครบนะครับ โอเคได้แล้วนะครับเพื่อนๆ โยกออกมาเลยครับนี่นะครับเป็นตัวเก่านะครับ นี่นะเพื่อนๆนี่ ตัวเก่าตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูเลยนะครับ วิธี การเช็คผมก็ได้บอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับในเรื่องของการเช็คไดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาให้เพื่อนดูอีกทีนะครับว่าเช็คแบบไหนนะครับก็ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นในตัวแบนๆที่ออกมาครับนี่ตัวเนี้ยเป็นไฟนำเข้านะครับก็ให้เพื่อนหาสายไฟเนี่ยแข็งๆเนี่ยลวดทองแดงแข็งๆนะครับ เดี๋ยวไปแล้วก็เกาะพันเอาไว้นะครับ เดี๋ยว แน่นๆหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวหลวมเดี๋ยวมัน spark โอเคนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับที่ผมพันเอาไว้เอามาเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ ฝั่งลบนะครับฝั่งลบให้เพื่อนๆเนี่ย ให้เพื่อนเอาตัวไหนก็ได้สัมผัสนะครับเนี่ยพวกขอบเหล็กแบบนี้ครับสัมผัสกับตัวขั้วบวกนะครับแบบนี้ครับ นี่นะเดี๋ยวให้เพื่อนเห็น นี่ตัวใหม่นะครับฟังเสียงนิ่มอยู่นะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปการบอกอาการของไดสตาร์ทนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็เนี่ย เดี๋ยวผมเช็คตัวเก่าให้ดูนะครับ เนี่ยครับเนี่ยจิ้มจิ้มยังไงก็ไม่ติดนะครับ มันจะถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ว่ายังไม่เคยถอดซ่อมนะครับ ให้เพื่อนๆถ้าเกิดมีอาการแป๊กแป๊กแป๊กของรีเลย์นะครับสตาร์ทยังไงก็แป๊กแป๊กแป๊กนะครับแต่ไดสตาร์ทไม่ทำงานก็ให้เพื่อนๆลองถอดออกมาดูถ่านข้างในก่อนนะครับเผื่อถ่านมันหมดและถ่านมันขาดนะครับอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิด ถ่านไม่ขาด แล้วก็เสียงเป๊กๆทุ่นตัวข้างในมันอาจจะไหม้นะครับก็ให้ลองดูเผื่อเปลี่ยนถ่านก็อาจจะติดนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมพาประกอบเลยนะครับ นี่นะครับตัวใหม่ นะครับก็ให้เพื่อนๆใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆลองจับ เช็ค มันจะมีหัวเฟืองอยู่ข้างในแข้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บางทีหัวเฟืองรูดมันก็อาจจะไม่ติดเหมือนกันนะครับมันก็แก๊สแก๊สนะครับ บางอาการก็อาจจะได้เปลี่ยนหัวเฟืองนะ เดี๋ยว เนี่ยมันจะเป็นสาย กาวสายนี้ครับก็ให้เพื่อนๆใส่ไปแบบนี้ ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับเนี่ยแต่มันจะเข้าไปเลยนะถ้ามันอยู่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยว ที่ต้องขยับหานะเพื่อนๆ ที่เฟืองมันกบๆกันนะ ขยับหานะเพื่อน มีอะไรคาไหม โอเคเดี๋ยวผมจะลองขยับหาใหม่นะ โอเคเพื่อนๆได้แล้วนะครับ ทีนี้ต้องขยับหาหน่อยนะครับ ก็ให้เพื่อนใส่น็อตใส่สายไฟเหมือนเดิมนะครับ นี่สายไฟอยู่นี่นะครับ ช่องมันแคบหน่อยนะครับเพื่อนๆถ้าสำหรับถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นช่างนะแล้วอยากจะประกอบเอง หรือเองได้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามีกุญแจมีอุปกรณ์นะครับ ขยับให้มันสนิทสนิทกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่2ตัวก่อนนะครับค่อยขันทีเดียวนะครับ ถ้าขันแน่นอีกฝั่งหนึ่งเลยเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งใส่ไม่ได้นะ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวโทษทีเพื่อน ลืมใส่สาย เนี่ยเพื่อนอย่าลืมใส่สายนี้ด้วยนะครับเหมือนฝั่งนู้นนะครับนี่ มุมจับน็อตมันแคบนะครับก็ให้เพื่อนใช้ มือหมุนเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็โยกๆไดสักหน่อยนะครับ มันจะได้แบบ ให้ตัวได้ ของน็อตนะครับนี่ โอเคนะครับเพื่อนก็พอสุดก็ ขันเลยนะครับ ขันแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ขันสองฝั่งให้แน่นเลยนะครับ ทีนี้ก็เหลือใส่สายไฟนะครับนี่ ใส่ไฟตัวนี้นะครับ โอเค ตัวมันจะน้อยๆนะก็ให้เพื่อนๆประคองใส่ไปนะครับ นี่ ขันให้แน่นเลยนะครับ โอเคถ้าเช็คแน่นแล้วเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูเลยครับอันนี้ผมก็ ใจเต้นตุ้มๆเหมือนกันนะครับถ้าไม่ติดนี่ต้องได้รื้อเฟืองดูแข้งดูเลยนะครับ เดี๋ยวโอเคนะครับ เปิดสวิตช์เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ไม่มีการจะรื้อรอบสองนะ ไม่มีการจะรื้อไดออกมารอบสองมาเช็ครอบสองนะครับก็คือใส่ไดตัวใหม่ไปแล้วชึ่งทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับ สตาร์ทอีกทีนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวเก่าอยู่ในกล่องนี้นะเพื่อนๆนี่ ตัวเก่าอยู่ในกล่องนะครับ นี่ โอเคนะครับเราลองทีนี้เรารู้แล้วนะครับ เนี่ยก็เหมือนที่อาการผมบอกนะครับบิดกุญแจแล้วสตาร์ทนะครับได้ยินเสียง delay แป๊กแป๊กแป๊กนะครับก็ให้เพื่อนๆถ้าเป็นรถที่ยังไม่เคยได้ถอดไดออกมาสักทีนะครับก็ให้เพื่อนๆถอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลองมาถอดให้เพื่อนดูตัวนี้นะครับ นี่ก็ถอดหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็อยากถอดให้ดูใหม่นะครับ เผื่อใครที่จะเพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ศึกษาได้นะ เนี่ยมันจะมี2อาการนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเสียง delay นะครับ delay มันจะอยู่ตรงนี้นะครับของสกู๊ปปี่ไอนะครับอยู่ตรงที่เราเหยียบเท้านะครับเนี่ยมันจะเป็น delay นะครับถ้าว่าอาการมันจะมีอยู่3อาการดีกว่าผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ อาการที่1 เสียง delay ไม่มีครับพอบิดลูกกุญแจปุ๊บสตาร์ทกดตัวนี้เสียง delay เงียบไม่มีเสียงแป๊กแป๊กแป๊ก ก็ให้เพื่อนๆไปเช็ค delay ก่อนนะครับเช็ค delay ก่อน และการที่2นะครับมีเสียงแป๊กแป๊กแป๊กถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าไดสตาร์ทเสียไม่เสียนะครับ มันจะมี delay นะครับตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆถอดออกมาแล้วจ้ำสดถ้าจ้ำสดแล้วสตาร์ทติดก็แสดงว่า delay เสียนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ติดก็แสดงว่าต้องเป็นตัวไดแล้วนะครับเป็นตัวไดตัวไดก็จะมีอยู่2อาการ1ทุ่นเสีย2ถ่านหมดนะครับเดี๋ยวลองมาถอดดูเลย แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว มันหัวไหนเนี่ย แป๊บนึงนะครับเพื่อน สงสัยจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่จะถอดไม่ได้นะครับเพราะว่า หัว อาจจะรูดนะครับนี่ตัวนี้ผมเห็นแล้ว ถ้าถอดไม่ได้เดี๋ยวผมก็ นั่นแหละเหมือนที่ผมบอกนะครับ หัวมันเสียแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลอง ตัวนี้ดู เนี่ยถ้ามีอุปกรณ์ของผมก็กุญแจของผมก็ แทบจะสามารถถอดเปลี่ยนเองได้นะเพื่อนๆ ไม่ได้ยากนะครับ ทีนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยของเทียมแท้อะไรประมาณนี้แหละมันก็มีนะครับราคา ย่อมเยานะครับที่สามารถไม่ต้องไปถึงขนาดว่าลูกเป็นพันอะไรนะครับก็อยู่ที่การใช้งานนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่า ก็เราก็ลองดูนะครับว่ามันจะได้ขนาดไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถอดมาให้ดู นี่นะครับเพื่อนๆข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นถ่าน อันนี้ ดูได้เลยนะครับถ่านยังไม่หมดนะครับเนี่ย ก้อนยังเบ้อเร่ออยู่เลยนะครับถ่านยังไม่หมดและยังไม่มีรอยขาดนะครับตอนนี้มาดูทุ่นนะครับ จากดูจากลักษณะ ทุ่นแล้วน่าจะมีกลิ่นอยู่นะครับ เนี่ยทุ่นมีกลิ่นอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นลูกที่ว่าได้ทำการเปลี่ยนถ่านไปแล้วเราใช้ได้ประมาณอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ แล้วตอนนี้มันเกิดการ มีกระตุก พอเวลาสตาร์ทปุ๊บก่อนที่จะเสียเลยก็คือว่าเป๊กเป๊กเป๊กไปแล้วติดยากนะครับเนี่ย โอเคนะเพื่อนๆถ้าเกิด ไม่เคยได้ถอด ออกมาแล้วก็ มาเช็คดูว่า เขาเรียกว่าอะไร รีเลย์ถ้าเกิดรีเลย์เสียก็คือจิ้มตรงปุ๊บแล้วติด ก็ให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนรีเลย์แต่ถ้าเกิด รีเลย์ไม่เสียแล้วมีอาการเป๊กเป๊กเป๊กก็ให้เพื่อน ลองเปลี่ยนถ่านดูนะครับหรือไปให้ช่างเขาดูก็ได้ว่าถ้าเกิดถ่านหมดก็เปลี่ยนถ่านนะครับแล้วก็มา เช็คดูกับแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีอาการค่อนข้างหนักหน่อยคือทุ่นตัวนี้เสียก็ให้เพื่อนเปลี่ยนได้เลยนะครับจำใจเปลี่ยนได้เลยนะ โอเคนะครับเพื่อนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ